เอาแค่พอสะดุ้งเนาะสะดุ้งแบบ มันหยุดยากจริงๆนะ อืมอืม โอเคไหม น่า สวัสดีครับชาคริตแย้มนามครับวันนี้เราจะมาทำเมนูพิเศษกันเมนูนี้มีชื่อว่าโรเซ่พาสต้า นะฮะติดเตานะครับเป็นไฟประมาณปานกลางก่อนนะครับน้ำมัน มะกอกใส่เข้าไปประมาณสักช้อน โต๊ะสองช้อนโต๊ะได้นะครับไม่จำเป็นต้องเยอะมาก เอาแค่พอสะดุ้งเนาะ
สะดุ้งยังไงคะพี่
ฮะ สะดุ้งแบบ อือหอม หอมจริงจัง เสร็จเรียบร้อย อืม จริง อันนี้คือทำเอง ชมเองเดี๋ยวจะหาว่าไม่จริง เอาทีมงานมาดีกว่าน้องมาเลย มาครับลองดูเลยว่า โอเคไหมสูตรนี้
ตื่นเต้นแหละ
โอเคไหม นะ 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 นะ
พี่คิดชอบทานอาหารประเภทไหนครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยก็กินได้หมดนะฮะแต่ว่าที่ชอบที่สุดชอบกินพวกอาหารอินเดียอาหารมุสลิมพวกแกงแบบพวกเคอรี่ฉีกโรตีมาปาดคือกินได้หมดกินเยอะมากกินเยอะจริงๆคือกินขนาดนี้ไม่กลัวอ้วนบอกเลยตรงๆว่าไม่กลัวเนี่ยก็ไม่กลัวถึงแม้ว่าระบบเผาผลาญของเราเนี่ยมันจะไม่ดีเหมือนสมัยก่อนเรายังสามารถมีพฤติกรรมการกินเหมือนเดิมได้ตราบใดที่เรามี
กินขนาดนี้ไม่กลัวอ้วน
ตัวช่วย Next Day ถามว่า Next Day คืออะไร Next Day คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยให้เรานั้นนะครับมีหุ่นที่ดีช่วยเผาผลาญไขมันของเราได้เป็นอย่างดีช่วยบล็อกทั้งคาร์โบไฮเดรตไขมันต่างๆและที่สำคัญช่วยดีท็อกซ์ด้วย หนึ่งเม็ดต่อวันเท่านั้นเองพกพาไปที่ไหนก็ได้นะครับเวลาจะกินก็ฉีกซองง่ายๆแบบนี้ เท่านี้เอง และกินช่วงไหนล่ะ กินหลังอาหารเย็นแล้วตื่นเช้ามาสบายนะครับถ่ายท้องนะครับผมไล่สารพิษต่างๆออกจากร่างกายง่ายมากๆนะครับและที่สำคัญสกัดมาจากสารสกัดธรรมชาติระดับพรีเมียมปลอดภัยสำหรับทุกๆคนสายกินอย่างผมควรมีตัวช่วยแบบนี้ครับ